จากด้านของอลัน เชียเรอร์ อดีตกองหน้าระดับตำนานของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษครับ เจ้าตัวได้ออกมาตำหนิถึงการตัดสินใจของพรีเมียร์ลีกที่เลือกจัดการแข่งขันแค่เพียงนัดเดียวในวันบ็อกซิ่งเดย์ของปีนี้ครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา Boxing Day ถือเป็นวันที่แฟนบอลอังกฤษรอคอยให้ถึงมากที่สุดวันหนึ่งของปี เมื่อหลายครอบครัวครับต่างพากันมากินอาหารที่เหลือจากเทศกาลฉลองก่อนวันคริสต์มาสและก็รับชมการแข่งขันฟุตบอลตลอดทั้งวัน แต่ทว่าในปีนี้ครับฐานะของพรีเมียร์ลีกทำให้เหล่าบรรดาแฟนบอลนั้นไม่พอใจอย่างหนัก หลังได้ประกาศว่าเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเป็นแค่เกมเดียวของลีกสูงสุดของอังกฤษที่ลงเตะในวันที่ 26 ธันวาคมของปีนี้ ซึ่งพอเรื่องนี้เกิดขึ้นครับฐานะของอลัน เชียเรอร์ก็ไม่อยู่เฉย และเขาก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับว่า ผมแทบไม่เชื่อเลยว่ามีแค่เกมเดียวในวัน Boxing Day ผมคงรู้สึกเหมือนหลงทางถ้าไม่มีฟุตบอลให้ดูในช่วงเทศกาลนี้ ผมนึกไม่ออกเลยว่าครั้งสุดท้ายที่ได้หยุดงานในวัน Boxing Day คือเมื่อไหร่ ถึงแม้จะแขวนสตั๊ดแล้ว แต่ผมก็ยังคงทำงานใน Match of the Day ทุกปี แต่ปีนี้ไม่ต้องทำงานในวันที่ 26 ธันวาคม แต่จะไปทำในวันที่ 27 แทน มันแปลกมากที่มีแค่เกมเดียว รู้สึกประหลาดสุดๆ โลกมันเป็นอะไรไปแล้ว ยุโรปอย่างเยอรมันหรือสเปน เขาหยุดพักหนีหนาวกัน แต่สำหรับตัวผมแล้ว Boxing Day คือการมีกีฬาให้ดูมาตลอดชีวิต มันน่าเหลือเชื่อมากที่ปีนี้มีแค่เกมเดียว อลัน เชียเรอร์กล่าว อย่างไรก็ตามครับ ในวันเดียวกันนั่นเองฐานะของ EFL พวกเขากลับจัดโปรแกรมการแข่งขันให้ดูกันทุกคู่ ไม่ว่าจะเป็นในรายการ EFL Championship EFL League One EFL League 2 หรือแม้กระทั่งลีกที่ต่ำลงไปอย่าง National League ก็ยังคงทำการแข่งขันกันทุกคู่เช่นกันครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ